DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้านะคะ จากสำนักส่งเสริม นวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันปรนุชประนุชค่ะ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้าค่ะ
และดิฉันนะคะเพลินพินิตรมรนักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการจากกลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ EP นี้นะคะเราสองคนค่ะจะมาอัปเดตเทรนด์จากประเทศออสเตรเลียกันค่ะ
อ่า
เรื่องของการปรับตัวเพื่อจัดการกับปริมาณขยะยางรถยนต์นะคะเราจะมาคุยกันค่ะว่ายางเก่าเนี่ยสู่นวัตกรรมใหม่ที่แดนจิงโจ้เนี่ยเขาเป็นกันยังไงนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ผู้ประกอบการไทยมีมากน้อยแค่ไหนในตลาดนี้ค่ะ
อืม วันนี้น่าสนใจนะคะจากข้อมูลนะคะตอนนี้ค่ะคุณประอนุชออสเตรเลียเนี่ยนะคะเขาเจอกับปัญหาการบริหารจัดการขยะยางรถยนต์ที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จากข้อมูลนะคะเขาบอกว่าปริมาณยางเก่าเนี่ยที่ถูกทิ้งเป็นขยะต่อปีเนี่ยมีจำนวนประมาณ56ล้านชิ้นเลยค่ะคุณประอนุช
อืม อืมค่ะ
ครึ่งโอ้โหเยอะมากนะคะ
เยอะนะอืม
ครึ่งหนึ่งของตรงนี้เนี่ยนะคะประมาณ 51% ถูกนำไปผลิตเป็นสินค้าใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เหลืออีก27ล้านชิ้นนะคะกลายไปเป็นขยะฝังกลบค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้นะคะเรียกว่ากระทรวงสิ่งแวดล้อมของออสเตรเลียก็ประกาศแล้วนะคะห้ามส่งออกยางรถยนต์เก่าทั้งหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเริ่มมีผลใช้บังคับตั้งแต่เดือนธันวาคมปีนี้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดปริมาณขยะจากยางรถยนต์เพิ่มขึ้นสูงแบบต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะข้อมูลนี้นะคะก็มาจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศนะนครซิดนีย์นะคะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยออสเตรเลียส่งออกขยะรีไซเคิลเนี่ยไปประเทศต่างๆนะคะซึ่งถ้าคิดเป็นมูลค่าการส่งออกเฉพาะจีนเนี่ยก็มากกว่า 3,000 ล้านเหรียญออสเตรเลียแล้วนะคะแต่พอจีนเนี่ยเขามีนโยบายห้ามนำเข้าแล้วก็จำกัดการนำเข้าขยะรีไซเคิลคุณภาพต่ำเนี่ยแถมประเทศผู้นำเข้าขยะรีไซเคิลอื่นๆอย่างอินเดียไต้หวัน
เยอะมากเลยค่ะ ค่ะ อืมอืม
มาเลเซียอินโดนีเซียนะคะรวมไปถึงไทยด้วยเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เวียดนามเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มจะจำกัดการนำเข้าขยะรีไซเคิลเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ทำให้ออสเตรเลียเนี่ยสูญเสียทั้งรายได้แล้วก็ประสบกับปัญหาการจัดการขยะที่ค่อนข้างรุนแรงขึ้นค่ะ
อืม อืมค่ะทีนี้นะคะในแนวทางการแก้ไขปัญหาของเขานะคะเขาก็มีการนำเอายางเก่าเนี่ยมาคิดค้นนะคะแล้วพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะเรียกว่าเอาดีไซน์เข้ามาแก้ปัญหาเนาะ
ค่ะ อืม อ่า อ่ะเออ
ซึ่งที่ออสเตรเลียก็มีการแก้ปัญหาร่วมกันจากหลายภาคส่วนนะคะอันนี้น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งจากองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรนะคะจากบริษัทและก็สมาคมต่างๆนะคะเขามีองค์กรหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่า
อืม ค่ะ
Thai Stewardship Australia ตั้งกันเป็นกลุ่มองค์กรเลยนะคะที่มีการสนับสนุนเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือนะคะให้กับนักพัฒนาสินค้า
อืม ค่ะ อืม ดีเนาะอืม
คิดค้นแล้วก็พัฒนายางรถยนต์เก่าไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้เกิดแผ่นยางกันลื่นรีไซเคิลนะคะสำหรับใช้ในอุตสาหกรรมปศุสัตว์
โอ้ดีจังเลยค่ะ
ที่นอกจากจะมีการลดปริมาณขยะฝังกลบแล้วเนี่ยยังช่วยลดต้นทุนการนำเข้าผลิตภัณฑ์ยางรีไซเคิลจากต่างประเทศอีกด้วยเพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่านั่นเองค่ะคุณปอนุช
ค่ะ ค่ะ ค่ะในฝั่งบริษัทที่เขาเคยทำธุรกิจรีไซเคิลเศษเหล็กนะคะที่ได้จากรถยนต์เก่าของจีนอย่าง
อืม
Adria Metal Recycler เนี่ยเขาก็หันมาลงทุนในเทคโนโลยีนะคะเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ผลิตจากการรีไซเคิลยางรถยนต์เก่าเนี่ยเป็นวัสดุปูพื้นผนังเก็บเสียงนะคะ
อืม อ่า อืม
อิฐทนไฟ
อืม
และสิ่งก่อสร้างพื้นฐานในการสร้างบ้านนะคะรวมไปถึงเรื่องของเครื่องอุปกรณ์ในสนามเด็กเล่นแผ่นรองสำหรับการออกกำลังกายนะคะไอ้พวก
อืม
gym mat เนี่ยแล้วก็ประตูรั้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเขาก็เอามาแทนได้เหมือนกันนะคะหรืออย่างสมาคม Waste Management Association of Australia เนี่ยเขาก็ได้สนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่จากขยะรีไซเคิลนะคะซึ่งนอกจากจะเป็นแนวทางในการกำจัดขยะที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยยังสร้างงานให้กับท้องถิ่นค่ะคุณเพลินพิศแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้านะคะแล้วก็เป็นการพัฒนาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพื่อลดมลพิษในอากาศที่สำคัญด้วยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ โหฟังดูสวยงามเลยนะคะม
อืม ดีอ่ะอืม
ีแนวทางของการจัดการอย่างเป็นระบบนะคะ
ค่ะ
มีการลดขยะมีการสร้างงานก่อให้เกิดรายได้อีกด้วยนะคะอืม
อืม แล้วก็สร้างออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่น่าสนใจเนาะ
ค่ะ
และเมื่อออสเตรเลียค่ะเขาให้ความสำคัญต่อการแก้ปัญหาปริมาณขยะนะคะที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยแล้วเขาก็ต้องการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังขนาดนี้นะคะผู้ประกอบการไทยเองค่ะถ้าอยากจะเข้าตลาดออสซี่เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ อ่า
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานแล้วเนี่ยก็ต้องพัฒนาสินค้าให้มีจุดเด่นค่ะจากการใช้วัสดุที่มีความเป็นธรรมชาติหรือว่ารีไซเคิลนะคะที่สำคัญก็ต้องมีกระบวนการผลิตที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
พอพูดถึงการนำเอาเรื่องของวัสดุเหลือใช้เนี่ยนะคะมาใส่นวัตกรรมให้เกิดเป็นสินค้าใหม่ๆแล้วเนี่ยแบรนด์ไทยเองเราเองนะคะก็ยังพอมีนะคะที่นำเอาแนวคิดนี้มาใช้ในการทำธุรกิจนะคะทำเป็นสินค้านะคะนึกถึงเลยค่ะ2แบรนด์ไทยนะคะที่เรียกว่าคว้ารางวัลดีมาร์กจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมาแล้วนะคะก็แน่นอนนะคะอย่าง
ค่ะ มี เรามี ค่ะ ค่ะ Rubber Killer อ่ะ
Rubber Killer ค่ะก็เคยเล่าให้ฟังแล้วแหละวันนี้เล่าอีกทีนึงเพราะว่าหัวข้อมันตรงมากเรื่องของการจัดการยางรถยนต์เนี่ยนะคะ Rubber Killer นะคะเป็นแบรนด์กระเป๋านะคะที่นำเอาคอนเซปต์
อืม ค่ะ
reduce reuse แล้วก็ recycle เนี่ยนะคะมาใช้เป็นโจทย์หลักในการออกแบบค่ะเพื่อที่จะสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เรียกว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ อืม
เขาใช้ยางในของรถบรรทุกนะคะอ่ะรถหลายประเภทเลยแหละทุกประเภทนะคะมาเป็นวัตถุดิบหลักนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ยางในรถจักรยานไปจนถึงยางในของรถแทรกเตอร์ที่มีขนาดใหญ่นะคะอย่างยางในของรถจักรยานมันจะมีบางกว่า
ค่ะ อืม เล็กๆหน่อยนะอืม
มันก็จะเหมาะกับบางสินค้าก็คือเขาใช้ทดแทนหนังเลยล่ะเขามาทำเป็นกระป๋องกระเป๋านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เกิดเป็นกระเป๋านะคะที่มีฟังก์ชันการใช้งานที่ดีมีวิธีการแล้วก็มาตรฐานของการตัดเย็บเป็นที่ยอมรับนะคะตอนนี้เขาส่งขายไปได้หลายประเทศแล้วนะคะตลาดญี่ปุ่นนะคะตลาดจีนเนี่ยนะคะตัววัสดุเนี่ยก็ด้วยคุณสมบัติของยางในรถยนต์เนี่ยมันแน่นอนนะมีความทนทานนะอึดมากถึกทน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ทนทานอืมค่ะ
แล้วก็ยังสามารถจะแสดงจุดขายได้ด้วยของการที่เรียกว่า
อืม
eco friendly นะคะ
ค่ะส่วนอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันนะคะก็คือแบรนด์
ค่ะ
Healy นะคะ
อืม
ใครจะไปคิดว่าสายดับเพลิงเก่าๆคุณพรพิษเขาจะนำเอามาพัฒนาแปลงสภาพเนี่ยให้กลายเป็นกระเป๋าดีไซน์เก๋ๆได้นะคะนอกจากจะกันน้ำนะคะสวยงามแล้วก็ทนทานแล้วเนี่ยยังสามารถป้องกัน
อืมค่ะ ค่ะ อ่า
<laughs> โจรกรีดกระเป๋าค่ะเพราะมันเหนียวมากนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะและเป็นเรื่องราวที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์เลยแหละแล้วก็เป็น
มันเหนียวอ่ะโอ้
in trend ค่อนข้าง in trend เลยในเรื่องของการนำเอาเศษวัสดุที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมาสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะเทรนด์รักโลกที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะแล้วก็การปรับตัวของประเทศออสเตรเลียเนี่ยเรื่องราวของการพัฒนาสินค้าใหม่ๆที่นอกจากจะเป็นการลดขยะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะหวังว่าข้อมูลของเราจะเป็นประโยชน์นะคะก็ฝากทุกท่านนะคะติดตามรับฟัง
ค่ะ ค่ะ
EP ใหม่ๆของเราได้นะคะจาก DITP Podcast สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
วันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.ditp-design.com หรือสายด่วน 1169